สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุดทาง Infinix นะครับ อยากจะนำเข้ามาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับ นั่นก็คือเจ้า Infinix XPAD 20 Pro นั่นเองครับ เขาเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยสูงถึง 2K เลย Refresh Rate 90 Hz ครับ ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G100 Ultimate ครับ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ 4G LTE แล้วก็ตัวหน่วยความจำเนี่ยให้มาสูงถึง 256 กิกเลยนะครับ แรมมีให้ใช้งานสูงสุดอยู่ที่ 16 กิกครับผม สเปคการใช้งานให้มาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ณ วันที่ผมได้เครื่องมาเนี่ยยังไม่ทราบราคานะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงฝากติดตามในคลิปรีวิวเต็มด้วยนะว่าราคาของเขาเนี่ยจะเปิดมาเท่าไหร่ ได้ข่าวมาว่าราคาเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ ก็โอเคครับผม นี่คือตัวกล่องเขานะครับ เป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ครับ 12 นิ้วครับทุกคน เห็นชื่อรุ่นชัดเจนเลยเนาะ XPAD AI ครับ 20 Pro 4G ครับผม ใครที่ชอบอ่านสเปคนะ บอกได้เลยนะครับว่าด้านหลังของเขาเนี่ยสเปคบอกไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับ นี่ครับลำโพง 4 ตัวเลยนะ คนที่จะเอามาดูคอนเทนต์เนี่ยจอใหญ่ๆแบบนี้นะ ความละเอียดสูงๆแบบนี้ลำโพง 4 ตัวแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าเต็มที่เต็มอรรถรสแน่นอน หรือว่าใครที่ชอบเก็บไฟล์เยอะๆนะครับผม ตัวนี้ให้ความจุของตัว ROM มาที่ 256 กิกเลยนะครับ ใช้งานได้แบบเหลือๆเลยครับผม ก็ใครที่ชอบอ่านก็มาอ่านได้นะ แล้วก็ภายในกล่องเขานะครับ ให้ตัวเคส Protective Case นะครับมาให้ด้วยภายในกล่องครับผม ตัวกล่องก็จะใหญ่จะหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่แล้วให้เคสมาด้วย มาครับ มาแกะกล่องกันครับผม มาดูกันว่าข้างในของเขาเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับผม แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่เคสเนาะ จะเป็นเคสสีดำนะครับ เป็นเคสแบบปิดเปิด เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเจอตัวเครื่องของเราครับผม ที่ถูกห่อด้วยนี่ครับถุงผ้าแบบนี้เนาะ ก็จะบอกสเปคคร่าวๆนะครับผม XPAD 20 Pro 4G ครับ หน้าจอ 12 นิ้ว ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 2K นะครับผม ก็บอกสเปคคร่าวๆแบบนี้ครับ แล้วก็ภายในกล่องเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือบัตรรับประกันเนาะ มีสายชาร์จนะครับที่เป็น Type A to Type C ครับ แล้วก็หัวชาร์จอยู่ที่ 18 วัตต์ครับทุกคน อุปกรณ์ภายในกล่องมีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับ มีเคสนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยก็ติดฟิล์มมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นฟิล์มใสเนาะ ก็ใช้งานได้แบบสักพักหนึ่งอยู่แล้วครับ เรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ เขาทำออกมาด้วยกัน 2 สี สีที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นสี Titanium Grey นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี Mist Blue ครับผม ฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบด้านหยิบจับไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Infinix อยู่ตรงนี้ครับ โมดูลกล้อง โอ้โห โดดเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆเลยเนาะ กล้องหลังเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังตัวเดียวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลครับผม แล้วก็ตัวชิ้นงานของตัวโมดูลกล้องเนี่ยจะแยกออกจากตัวฝาหลังของเขานะครับ มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวครับ 1 2 3 4 ครับผม ก็ใครที่เอามาไว้แบบดูคอนเทนต์ฟังเพลงเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจแน่นอน เพราะว่าคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยผมได้ลองฟังมาแล้วก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ หน้าจอใหญ่ครับ 12 นิ้วครับทุกคน ดูคอนเทนต์นะครับผมท่องโลกอินเทอร์เน็ตเอาไว้จดโน้ตอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าได้เต็มที่ได้สะใจแน่นอนครับ หน้าจอของเขานะครับกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ความละเอียดอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซลครับมีไฟต่อเนื่องอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ตัวปุ่มเนาะด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่มล็อกเพิ่มเสียงลดเสียงไมค์สนทนาแล้วก็ตัวถาดใส่ซิมครับ ตรงท้ายเครื่องก็ไม่มีอะไรตัวขอบจอของเขาก็โอเคครับผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่ได้หนามากไม่ได้บางมากเนาะเวลาเราถือเนี่ยนิ้วของเราก็ยังถือโดนตัวขอบจออยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมโดยรวมแล้วส่วนตัวแล้วดีไซน์ตัวเครื่องถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าจอใหญ่แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสเปคการใช้งานกันต่อเลยนะครับเจ้า Infinix XPAD 20 Pro เครื่องนี้ได้หน้าจอมาใหญ่ที่ 12 นิ้วเลยนะครับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยสูงถึง 2K เลย Refresh Rate 90 Hz ครับภายในหน้าจอก็จะเป็นตัวจอ IPS นะครับค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 450 นิตแล้วก็ตัวจอของเขานะครับผ่านการทดสอบการถนอมสายตาต่างๆนะครับผมใช้งานได้อย่างสบายใจแน่นอนครับ feeling ในการ touch ดีลื่นไหล smooth ดีนะครับตัวจอเนี่ยแสดงผลออกมาได้เนียนตาสบายตานี่เนาะเอามาไว้ดูคอนเทนต์ดูซีรีส์เนี่ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าหน้าจอใหญ่ดูได้เต็มที่ดูได้สะใจความละเอียดของหน้าจอเนี่ยก็สูงด้วยนะครับทุกคนโดยรวมแล้วจากที่ผมได้สัมผัสมานะตัวหน้าจอคือใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเห็นอะไรที่มันเต็มที่สะใจนะครับผมหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ถูกใจแน่นอนครับส่วนตัว performance ของเขานะครับตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G100 Ultimate ครับชิปตัวนี้แน่นอนครับเป็นตัวซีรีส์ G เนาะก็เน้นในเรื่องตัวกราฟิกเน้นในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับเป็นชิป 6 นาโนเมตรครับผมได้ลองสัมผัสเข้ามาแล้วนะครับก็โอ้โหก็ถือว่าเป็นชิปที่แรงในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับผมสลับไปมาระหว่างแอปนะครับมีความลื่นไหลมีความ smooth เนาะหรือว่าคนที่จะท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถที่จะสืบค้นหาข้อมูลต่างๆได้อย่างสบายใจเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะจดโน้ตได้นะครับผมใช้งานได้ลื่นไหลแน่นอนครับรวมถึงการเล่นเกมอย่างเช่นตัว ROV PUBG เนี่ยผมว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับลองมาเล่นแบบบนหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้มุมมองที่แบบแตกต่างออกไปเลยนะครับผมเขาก็มาพร้อมกับแรม 16 กิกนะครับแรมจริง8 กิกแรมเสริม8 กิกครับผมแล้วก็ตัว ROM เนี่ยให้ความจุมาที่ 256 กิกนะครับเป็นแท็บเล็ตที่ได้ความจุ ROM มาสูงมากๆเลยนะครับทุกคนเอามาไว้เก็บไฟล์เอกสารต่างๆรูปภาพต่างๆนะครับหรือว่าไฟล์ในส่วนตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้แบบเต็มที่แน่นอนครับก็คือได้หน่วยความจำมาเยอะมากๆเลยสำหรับในเรื่องตัว performance ของเขานะครับสำหรับการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับเขาก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซลครับมีไฟต่อเนื่องอยู่ตรงนี้เนาะก็เอาไว้แบบสนทนาวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กล้องหลังเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลนะครับผมเอาไว้ถ่ายเอกสารถ่ายภาพนิดหน่อยนะครับส่งทางไลน์หรือว่าส่งเป็นทางอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้แน่นอนครับผมตัว UI ของเขานะครับให้ทุกคนดูผมว่าตัว UI ก็โอเคนะให้มาครบเลยนะครับเนี่ยโหมด Time Lapse ก็มีวิดีโอก็มีนะครับโหมด Beauty รูปบุคคลพาโนรามาอย่างเงี้ยครับตัววิดีโอของเขาเนี่ยสามารถที่จะบันทึกสูงสุดได้ที่เนี่ยครับ 2K เลยนะโอ้โหบันทึกได้สูงมากถึงแม้ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับฟีเจอร์ต่างๆมีมาให้ใช้งานครบครับโหมด Beauty เนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายได้เนาะสำหรับคนที่จะถ่ายตัวเองเงี้ยนะครับให้คนอื่นถือถ่ายให้อย่างเงี้ยก็อาจจะดูแบบหนักๆหน่อยแต่ว่าผมชอบดีนะเวลาเรา ยกขึ้นแบบนี้แล้วผมเห็นภาพ preview ได้แบบได้สะใจดีนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเขาใหญ่ดีเนาะสำหรับการใช้งานในส่วนตัวกล้องของเขานะครับ แล้วก็เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมครับผมรองรับการชาร์จอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับ ตัวการชาร์จของเขานะครับอาจจะไม่ได้เร็วหวือหวามาก แต่ว่าผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานเนาะสำหรับการใช้งานที่แบบไม่ได้ต้องเร่งรีบอะไรมากนะครับ ตัวแบตเตอรี่ 8,000 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ เพราะว่าตัวชิปของเขาเนี่ยเป็นชิปตัว 6 นาโนเมตร ก็ประหยัดพลังงานในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็ตัวแบตเตอรี่ผมว่าไม่ต้องกังวลครับใช้งานได้ทั้งวันแน่นอน หรือว่าจะดูคอนเทนต์ก็ดูได้แบบยาวๆ ไม่ขาดตอนแน่นอนครับ มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวครับ เสียงกระหึ่มดีมาก มิติครบดีนะครับ ระบบเสียง DTS เนาะเขามาพร้อมกับตัว Android เวอร์ชัน15 นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเดต patch ความปลอดภัยนานถึง 2 ปีเลยครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสเปคคร่าวๆของเจ้า Infinix XPAD 20 Pro เครื่องนี้นะครับผมก็จากที่ผมดูตรงนี้แล้วเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ที่ใช้งานได้เต็มที่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สเปคการใช้งานเนี่ยโอ้โหให้มาสมชื่อเลยเนาะสมชื่อตัว Pro เลยนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่นะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ใครที่อยากได้แท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ๆนะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะถูกใจครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมมาแกะกล่องมา preview มาพูดคุยสเปคให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปใช้งานเต็มๆ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวเต็มเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ